สิ่งสำคัญที่วัยทำงานทุกคนควรจะต้องลงมือทำหลังจากขึ้นปีพศใหม่ นั่นคือทบทวนแผนการเงินของตัวเองว่าเป็นไปตามที่คาดหวังเอาไว้หรือเปล่า ซึ่งถ้าหากไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเอาไว้ ก็ต้องมาค้นหาสาเหตุกันดูว่าอะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้ไม่เป็นไปอย่างที่เราคิด ซึ่งในปีที่ผ่านมานะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นปีที่ยากและเหนื่อยใจสำหรับพวกเราทุกคนจริงๆ จากปัญหาสภาพเศรษฐกิจ อัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นทำให้เงินเฟ้อสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องรวมถึงปัญหาความขัดแย้งระหว่างประเทศที่ส่งผลให้สินทรัพย์หลายชนิดมีความผันผวน เรียกได้ว่าในปีที่ผ่านมาการเงินส่วนตัวก็สะดุดนะคะ การออมไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ แม้ว่าเราจะใช้จ่ายเงินเท่าเดิม แต่กลับมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น จากปัญหาเงินเฟ้อ เรียกได้ว่าเงินเฟ้อสูงขึ้น แต่เงินเดือนไม่ได้ขึ้นตามค่ะในขณะที่การลงทุนก็ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ ผลตอบแทนได้น้อยลงกว่าเดิม หรืออาจจะขาดทุนซะด้วยซ้ำไป เรียกได้ว่าเจ็บหนักจริงๆค่ะสำหรับปีที่ผ่านมา ซึ่งสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนี้นะคะ ก็มีทั้งเรื่องที่เราควบคุมได้ และเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ โดยในส่วนที่เราสามารถควบคุมได้ในปีนี้ ในเรื่องของการออมก็อยากจะให้เน้นใส่ใจเงินสำรองฉุกเฉินให้มากหน่อย จากเดิมอาจจะเคยเก็บไว้ สามถึงหก เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือน ก็เพิ่มขึ้นมาอีกนิดค่ะ และอาจจะเลือกพักไว้ในตราสารหนี้ต่างประเทศที่มีอายุเฉลี่ยคงเหลือมากกว่า หนึ่ง ปีขึ้นไป เพื่อที่จะได้สอดรับไปกับนโยบายการเงินของเฟดที่ส่งสัญญาณมาแล้วว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ซึ่งก็จะทำให้ตราสารหนี้ที่มีอายุเฉลี่ยคงเหลือมากกว่า หนึ่ง ปีขึ้นไป มีโอกาสเติบโตมากยิ่งขึ้น และมีโอกาสที่จะได้ส่วนต่างราคาค่ะ ในส่วนของการลงทุนนะคะ เทรนด์ของโลกยังคงขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี แต่กลุ่มธุรกิจ healthcare ก็เริ่มกลับมาแล้วเหมือนกัน จากปัจจัยสนับสนุนด้านเทคโนโลยี รวมถึงโลกของเรากำลังเข้าสู่ Super Aging Society ก็คือสังคมผู้สูงอายุเต็มรูปแบบทำให้กลุ่มเป้าหมายและผู้ใช้บริการนี้มีเพิ่มมากขึ้นด้วย จึงเป็นโอกาสที่ดีในการลงทุนค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การลงทุนในปีมังกรทองปีนี้อยากจะให้เน้นสองเรื่อง เรื่องแรกคือในเรื่องของการกระจายความเสี่ยงค่ะ ในปีที่ผ่านมานะคะ เชื่อว่าหลายคนสนใจลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีค่อนข้างมาก ซึ่งถ้าให้เราตรวจพอร์ตการลงทุนดูก็อาจจะพบว่ามีสัดส่วนการลงทุนในหุ้นที่ค่อนข้างสูง ดังนั้นในปีนี้ทบทวนพอร์ตการลงทุนสักหน่อย กระจายการลงทุนไปในสินทรัพย์อื่นๆบ้าง อย่างที่แนะนำไปก็มีตราสารหนี้ที่มีอายุมากกว่าหนึ่งปีขึ้นไปหรืออาจจะกระจายความเสี่ยงไปลงทุนในทองคำบ้างก็ได้ นอกจากนี้นะคะในเรื่องของกระจายความเสี่ยงไม่ได้จำกัดอยู่แค่สินทรัพย์การลงทุนเท่านั้น แต่ยังอยากให้ดูในเรื่องของภูมิภาคด้วย เพราะอย่างที่บอกไปค่ะว่าการลงทุนตามเทรนด์เทคโนโลยี ส่วนใหญ่ตลาดลงทุนอยู่ที่สหรัฐอเมริกา เราก็อาจจะ weight น้ำหนักในสหรัฐอเมริกาที่ค่อนข้างมากเกินไปหน่อย หรือ overweight นั่นเอง ดังนั้นถ้าเป็นไปได้นะคะ ลองมองการลงทุนในฝั่งภูมิภาคเอเชียบ้าง เพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยงทางด้านภูมิภาคค่ะ ส่วนเรื่องที่สองที่อยากให้เน้นในปีมังกรทองปีนี้นะคะ นั่นคือการลงทุนแบบถัวเฉลี่ยหรือ ดี ซี เอ ค่ะ เพราะในช่วงที่เศรษฐกิจมีความผันผวนไม่แน่ไม่นอน การจับจังหวะในการลงทุนหรือ Market Timing อาจจะทำได้ยาก แต่การลงทุนแบบ ดี ซี เอ สามารถช่วยได้นะคะ ด้วยการลงทุนอย่างสม่ำเสมอทีละเล็กทีละน้อย เป็นเวลา สิบ ปี ยี่สิบ ปี เพื่อตอบโจทย์แผนการลงทุนระยะยาวของเรา ในระยะยาวเราจะสามารถได้ต้นทุนที่ถัวเฉลี่ย สามารถสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับเราได้โดยพลังของดอกเบี้ยทบต้นค่ะ ถึงแม้ว่าวิธีการลงทุนแบบ ดี ซี เอ จะต้องใช้พลังใจในการอดทนรอคอย แต่เชื่อเถอะค่ะว่าเป็นวิธีการลงทุนที่เหมาะสมในช่วงที่เศรษฐกิจมีความผันผวนแบบนี้ และที่สำคัญอีกอย่างนะคะ เศรษฐกิจยังคงมีความผันผวน เราควรจะต้องหมั่นทบทวนพอร์ตการลงทุนอยู่สม่ำเสมอ เพื่อที่จะได้ปรับพอร์ตการลงทุนให้สอดคล้องไปกับสถานการณ์ค่ะ